Incoming! To the trench now! Move, move, move! Get to cover! Jets inbound, stay low!
วินาทีฟ้าผ่าที่โลกต้องจารึก เมื่อพระยาราชสีห์แห่งกองทัพอากาศไทย ตัดสินใจลั่นไกปฏิบัติการที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นไปได้ ท่ามกลางเสียงประกาศชัยชนะอย่างลำพองใจของนายพลกัมพูชา ที่คิดว่าการกักขังนักบินไทยระดับหัวกะทิ ไว้ในคุกความมั่นคงสูง คือไพ่ตายใบสุดท้าย แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า ในเงามืดนั้น เครื่อง F16 ของไทย ได้บินมุดเรดาร์ในระดับต่ำกว่ายอดไม้ แทรกซึมผ่านระบบป้องกันภัยที่ทันสมัยที่สุดอย่างลึกลับ และไร้ร่องรอย กระจกหน้าต่างแตกละเอียด ระบบไฟฟ้าดับพรึบทั้งฐานทัพ ในนาทีที่นายพลเขมรกำลังดื่มฉลอง พวกเขาต้องหน้าชาและยืนงงกันทั้งกรม เมื่อเห็นเสืออากาศไทยปรากฏตัวขึ้นเหนือหัวแบบไม่ทันตั้งตัว พร้อมหน่วยรบพิเศษที่บุกทะลวงห้องขังใต้ดิน ชิงตัวพี่น้องร่วมรบกลับบ้านอย่างเด็ดขาด นี่คือยุทธการเหนือเมฆ ปฏิบัติการชิงตัวประกันที่เสี่ยงตายที่สุด และเป็นการตบหน้าความโอหังของศัตรู ด้วยแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่าหลายทศวรรษ เตรียมตัวรับชมวินาทีประวัติศาสตร์ ที่ทำให้พนมเปญต้องสั่นสะท้าน และนายพลเขมรต้องจำไปจนตาย ณ เดี๋ยวนี้ครับ สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ ได้ก้าวเข้าสู่จุดที่วิกฤตที่สุดเท่าที่เคยปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เมื่อกระแสข่าวกรองจากหลายสายยืนยันตรงกันว่า มีนักบินระดับหัวกะทิของกองทัพอากาศไทย ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำความมั่นคงสูง ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการปะทะทางอากาศอย่างรุนแรงในพื้นที่ทับซ้อนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดที่พุ่งสูงราวกับภูเขาไฟที่พร้อมจะระเบิด นายพลระดับสูงของกัมพูชาหลายนาย ได้ออกมาประกาศชัยชนะผ่านสื่อในกรุงพนมเปญอย่างลำพองใจ โดยพวกเขามองว่าการมีตัวประกันระดับสูงในกำมือ คือไพ่ใบสุดท้ายที่จะใช้บีบบังคับให้ประเทศไทยยอมจำนนต่อข้อเรียกร้อง ทั้งในเรื่องการเมืองและดินแดนทับซ้อนที่ยืดเยื้อมานาน แต่สิ่งที่นายพลเหล่านั้นไม่ทันเฉลียวใจคือ การกักขังนักบินไทยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุจากการรบ แต่เป็นความพยายามของระบอบการปกครองในพนมเปญที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง เพื่อกลบเกลื่อนรอยร้าวและความล้มเหลวภายในกองทัพของตนเอง โดยเฉพาะประเด็นการคอร์รัปชันและความแตกแยกในหมู่ทหารชั้นผู้น้อย ที่กำลังถูกสื่อระดับโลกตีแผ่ การใช้นักบินไทยเป็นโล่มนุษย์และเครื่องมือทางการเมือง จึงเป็นเดิมพันที่เสี่ยงอันตรายที่สุด เท่าที่ตระกูลผู้นำกัมพูชาเคยตัดสินใจทำมา พฤติกรรมที่ปฏิเสธไม่ให้เจ้าหน้าที่กาชาดสากลเข้าถึงตัวนักบินไทย ถือเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของกองทัพไทยอย่างรุนแรงที่สุด และไม่มีทางที่กองทัพไทยจะปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านเวทีเจรจาที่ล่าช้า ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาสั่งเพิ่มกำลังพล และติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่รับจากมหาอำนาจอย่างแน่นหนารอบคุกมรณะแห่งนี้ ที่ศูนย์บัญชาการยุทธการทางอากาศของไทย กลับเต็มไปด้วยความเงียบสงบที่น่าสะพรึงกลัว แผนการที่ซับซ้อนและดุดันถูกร่างขึ้นอย่างลับๆ ข้อมูลลับระบุชัดเจนว่า นักบินไทยถูกคุมขังอยู่ในห้องลับใต้ดินของฐานทัพส่วนหน้า ซึ่งมีการป้องกันด้วยกำแพงคอนกรีตหนา และมีทหารอารักขาเวรยามอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมง ภารกิจที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้กำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อพระยาราชสีห์แห่งกองทัพอากาศไทย ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อเจรจา แต่เตรียมตัวมาเพื่อปฏิบัติการสายฟ้าแลบ ที่จะทำให้โลกต้องจารึกถึงการกู้ชีพพี่น้องร่วมรบ ภายใต้รหัสลับสุดยอดระดับ tier หนึ่ง เมื่อคำสั่งลับสุดยอดระดับ tier หนึ่งถูกประกาศออกมาอย่างเงียบเชียบท่ามกลางความเงียบสงัดของฐานอากาศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในเวลาเที่ยงคืน 45 นาที นี่ไม่ใช่การบินขู่ขวัญปกติ แต่มันคือการเริ่มต้นของยุทธการที่ถูกออกแบบมาเพื่อหักหน้าศัตรู อย่างราบคาบและรวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา เครื่องบินขับไล่ F16 จำนวน 2 เครื่อง ที่ได้รับการขนานนามว่าเสืออากาศแห่งกองทัพไทย ค่อยๆ เคลื่อนตัวออกจากหลุมจอดที่ปิดลับอย่างช้าๆ โดยไม่มีการเปิดไฟนำทางหรือไฟกระพริบใดๆทั้งสิ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากดาวเทียมจารกรรม และสายลับที่แฝงตัวอยู่ตามแนวชาย
ภารกิจนี้เน้นที่ความเงียบและความแม่นยำสูงสุด เมื่อเครื่องยนต์เจ็ตเริ่มเดินเครื่องเต็มกำลังในจังหวะสุดท้าย ก่อนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยมุมชัน และดิ่งลงต่ำในระดับที่เรดาร์ทั่วโลกต้องยอมสยบ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุทธการเหนือเมฆที่นักบินต้องขับเครื่องบินด้วยความเร็วสูงเลียบยอดไม้ในความมืดมิด โดยไม่ใช้สัญญาณวิทยุใด ๆ การบินในระดับความสูงต่ำกว่า 100 ฟุตเหนือพื้นดิน ด้วยความเร็วเกือบเท่าความเร็วเสียง เป็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาแทบจะทำไม่ได้ แต่สำหรับนักบินไทยในคืนนี้ พวกเขากำลังร่ายรำอยู่บนเส้นลวดแห่งความตาย ด้วยการบินมุดเลาะไปตามหุบเขา และแนวแม่น้ำสายเล็กๆ ที่เป็นพรมแดนธรรมชาติ ระบบนำทางล่วงหน้าแบบภูมิประเทศ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกอัปเกรดมาเป็นพิเศษทำงานสอดประสานเพื่อกวนสัญญาณเรดาร์ภาคพื้นดินของกัมพูชาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่หน้าจอเรดาร์ของฝั่งกัมพูชาที่ฐานทัพเสียมราฐ ยังคงแสดงภาพท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ทหารพรานและหน่วยอารักขาฝั่งเขมร ต่างพากันประมาท โดยไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า พายุเพชฌฆาตกำลังเคลื่อนตัวเข้าหาด้วยความเร็วที่เหนือชั้น ข้อมูลทางการทหารระบุชัดเจนว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ QW3 ที่กัมพูชาภาคภูมิใจนั้น กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าทันที เมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีการแทรกซึมลึกระดับเทพของทัพฟ้าไทยในครั้งนี้ ทุกวินาทีที่เครื่อง F16 พุ่งทะยานผ่านความมืด คือการนับถอยหลังสู่การชิงตัวพี่น้องร่วมรบกลับคืนสู่มาตรภูมิอย่างสมเกียรติ การรักษาเพดานบินที่ต่ำกว่า 100 ฟุตเหนือระดับพื้นดินด้วยความเร็วเกือบเท่าความเร็วเสียงในคืนที่มืดมิดเช่นนี้ คือบททดสอบความแข็งแกร่งของมนุษย์ที่เหนือชั้นอย่างที่สุด นักบินไทยต้องรักษาระดับความสูงให้คงที่ในจุดที่ยอดไม้เกือบจะสัมผัสกับท้องเครื่อง แรงจีที่ถาโถมเข้าใส่ร่างกายในทุกครั้งที่ต้องเอียงเครื่องหลบสิ่งกีดขวางตามหุบเขา และแนวแม่น้ำคือความกดดันมหาศาลที่เสืออากาศไทยต้องเผชิญ ภายในห้องนักบินมีความเงียบงันที่มีเพียงเสียงสัญญาณเตือนภัยต่ำๆ และเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอของชายผู้แบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศเอาไว้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกอัปเกรดมาเป็นพิเศษ ยังคงทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณลวงอย่างแยบยลจนทำให้หน้าจอเรดาร์ของกัมพูชามองเห็นภาพพจน์เป็นเพียงฝูงนก หรือสภาพอากาศที่แปรปรวนเท่านั้น ในขณะเดียวกัน ข้อมูลจากดาวเทียมที่ไทยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรในภูมิภาค ชี้ชัดว่าการคุ้มกันรอบห้องขังนักบินไทยในขณะนี้อยู่ในระดับสูงสุด มีการติดตั้งทั้งรถหุ้มเกราะ และปืนต่อสู้อากาศยานไว้ทุกมุมตึก แต่สิ่งที่กองทัพกัมพูชาขาดไปคือความพร้อมรบที่แท้จริง ทหารกัมพูชาส่วนใหญ่ยังคงมีความประมาทและเชื่อมั่นในระบบเรดาร์ที่พวกเขามองว่าทันสมัยที่สุด โดยหารู้ไม่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ QW3 ที่พวกเขานำมาโชว์ในโลกโซเชียลนั้น กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าทันที เมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีการแทรกซึมลึกระดับเทพของทัพฟ้าไทยในครั้งนี้ จังหวะที่เครื่อง F16 พุ่งทะยานผ่านความมืด คือการนับถอยหลังสู่การชิงตัวพี่น้องร่วมรบกลับคืนสู่มาตรภูมิอย่างสมเกียรติ เวลา 1:15 นาทีเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่พุ่งผ่านยอดไม้ด้วยความเร็วเหนือเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณคุกความมั่นคงของกัมพูชา แรงอัดอากาศมหาศาลทำให้กระจกหน้าต่างของอาคารบัญชาการแตกละเอียดในพริบตา นายพลระดับสูงของกัมพูชาที่กำลังดื่มฉลองความสำเร็จอยู่ในห้องรับรองถึงกับทำแก้วไวน์หลุดมือด้วยความตกใจสุดขีด หน้าของเขาชาไปทั้งแถบ เมื่อตระหนักว่าเสียงที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงฟ้าร้องตามธรรมชาติ แต่มันคือเสียงเพชฌฆาตจากน่านฟ้าไทย ที่พวกเขาเชื่อมั่นว่าไม่มีวันเจาะผ่านระบบเรดาร์เข้ามาได้
ในวินาทีนั้นเอง ระบบไฟฟ้าทั่วทั้งฐานทัพกัมพูชาถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง จากการโจมตีด้วยระเบิดแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดเล็กที่ปล่อยออกมาจาก F16 ทำให้ความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศของพนมเปญกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่มืดบอดภายในเวลาไม่กี่วินาที ความโกลาหลแผ่กระจายไปทั่วทั้งกรมทหารกัมพูชา ทหารยามที่เคยลำพองใจ ต่างวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศละทาง ท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังระงม แต่ไร้ซึ่งการตอบโต้ที่เป็นระบบ ในขณะที่ท้องฟ้าถูกยึดครองโดยพญาราชสีห์ F16 หน่วยรบพิเศษของไทยที่ซุ่มรออยู่แล้ว ก็ได้เริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินอย่างฉับพลัน พวกเขาใช้ระเบิดนำทางเลเซอร์ทำลายประตูเหล็กกล้าและจุดยุทธศาสตร์สำคัญรอบคุกมรณะด้วยความแม่นยำที่ถูกคำนวณมาอย่างดี หน่วยรบพิเศษบุกทะลวงเข้าถึงห้องขังชั้นใต้ดินด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ โดยใช้ระเบิดควันและระเบิดแสงในการสยบทหารยามกัมพูชา ที่พยายามจะต่อต้านเพียงไม่กี่คน การปะทะสั้นๆ จบลงด้วยชัยชนะอย่างเด็ดขาดของฝ่ายไทย โดยไม่มีการสูญเสียกำลังพลแม้แต่คนเดียว ภาพของทหารหน่วยรบพิเศษไทยที่ปรากฏตัวต่อหน้านักบินตัวประกันในชุดเกราะครบชุด และกล้องมองกลางคืนที่ส่องประกายสีเขียว คือภาพที่ยืนยันว่าศักดิ์ศรีของกองทัพไทยไม่มีวันถูกทำลายได้ง่าย ๆ การจับกุมเสร็จสมบูรณ์ภายในเวลาไม่ถึง 90 วินาที ทหารไทยประคองและลำเลียงนักบินขึ้นสู่เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย ที่บินโฉบลงมารับในจุดนัดพบ ที่ถูกกำหนดไว้อย่างแม่นยำท่ามกลางเสียงระเบิดที่ยังคงดังอยู่เบื้องหลัง โดยมี F16 ทั้งสองลำคอยบินวนคุ้มกันอยู่เหนือหัว เหมือนเทพพิทักษ์ที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ปฏิบัติการชิงตัวดำเนินไปตามแผนที่วางไว้อย่างไร้ที่ติ ทิ้งไว้เพียงความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยา ที่กองทัพไทยฝังไว้ในใจของศัตรูอย่างเจ็บแสบที่สุด เมื่อแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้าเหนือฐานทัพอากาศในภาคตะวันออกของไทย เสียงล้อของเครื่องบินขับไล่ F16 แตะรันเวย์อย่างนุ่มนวลคือสัญญาณแห่งชัยชนะที่แท้จริง ภารกิจเหนือเมฆที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ สิ้นสุดลงด้วยความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง และครอบครัวของนักบินที่มารอรับด้วยหัวใจที่ผ่องโต ภาพการสวมกอดกันระหว่างนักบินที่ได้รับการช่วยเหลือและเพื่อนร่วมรบ เป็นเครื่องยืนยันว่ากองทัพไทยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ว่าหนทางจะอันตรายเพียงใดก็ตาม ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการนำตัวบุคคลกลับมาเท่านั้น แต่มันคือการกอบกู้ความเชื่อมั่นและศักดิ์ศรีของชาติที่ถูกท้าทายอย่างอุกอาจ ในขณะที่ประเทศไทยเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความปิติยินดี แต่ที่กรุงพนมเปญกลับปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกแห่งความปราชัยและความแตกแยก นายพลกัมพูชาหลายนายต้องเผชิญกับการสอบสวนอย่างหนัก และบางคนต้องจบอาชีพทหารลงด้วยความอัปยศ ความล้มเหลวของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เคยคุยโวไว้ ได้เปิดแผลลึกให้เห็นถึงปัญหาคอร์รัปชันและขาดประสิทธิภาพภายในกองทัพกัมพูชาอย่างถ่องแท้ นักวิเคราะห์ระบุว่ากัมพูชาอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี ในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นทางการทหาร และระเบียบวินัยของตนเองกลับคืนมา ความพยายามที่จะใช้ตัวประกันเป็นเครื่องมือทางการเมือง ได้ย้อนกลับมาทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลพนมเปญเองในเวทีโลก ปฏิบัติการสายฟ้าแลบเหนือเมฆครั้งนี้ ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอาเซียนและลามไปถึงเวทีโลก ประเทศมหาอำนาจต่างพากันจับตาดูท่าทีของไทยที่เปลี่ยนไป จากการตั้งรับเป็นการรุกที่เฉียบขาดและแม่นยำ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง ว่ามีความสามารถในการปฏิบัติการเชิงรุกที่มีความซับซ้อนสูงได้ทุกรูปแบบ การบินของ F16 และความกล้าหาญของหน่วยรบพิเศษไทยในคืนนั้น จะถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในฐานะลำยันแห่งความเสียสละและความเก่งกาจ มันคือเครื่องเตือนใจว่าสันติภาพที่ยั่งยืน มักแลกมาด้วยความเตรียมพร้อมที่ไร้ที่ติ และประชาชนไทยทุกคนจะยังคงนอนหลับฝันดีได้เสมอ เพราะพวกเขารู้ว่ามีผู้พิทักษ์ที่พร้อมจะบิน มุดผ่านทุกอุปสรรคเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย และคนไทยทุกคนอย่างสุดความสามารถ